สวัสดีครับ ชาแนลรีวิวฟรีนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับนาฬิกา Automatic จากทางแบรนด์ Paris Polo Club กันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือว่าคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากทุกคนช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆจากทางช่องผมด้วยนะครับ เริ่มรีวิวกันเลย เรามาดูกล่องของ Paris Polo Club กันนะครับ กล่องของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องโลหะนะครับ ที่เมื่อเปิดออกมาจะพบนาฬิกานอนอยู่ข้างในกล่องนั่นเองครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือและ warranty ใบรับประกันสินค้า ของทางร้านที่เราซื้อมาอยู่ในกล่องนะครับ รหัสรุ่นของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือ สาม พี พี สองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด จี นะครับ ซึ่งรหัสรุ่นของเขาเนี่ยพวกเราก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่หรอกครับ ราคาเปิดตัวของนาฬิกาเรือนนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนราคาที่อยู่ในตลาดณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายที่เขานำเข้ามาขายเนี่ยเขาก็จะมีการป้ายยาโดยการลดราคาเพื่อให้เราเสียเงินในกระเป๋านั่นเองครับ พอเรามามองดูดีๆแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาของเจ้าเรือนนี้ก็จะไปคล้ายกับนาฬิการะดับโลกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Rolex Submariner นั่นเองครับ แต่ถ้าเรามองดูตัววัสดุและความปราณีตของนาฬิกาและสเปคต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเทียบกับ Rolex ไม่ได้อยู่แล้วครับ เรามาดูสเปคของนาฬิกาเรือนนี้กันดีกว่าครับ กระจกของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบธรรมดาครับ หน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ จะเป็นสีดำพร้อมพรายน้ำที่ให้แสงสว่างในที่แสงน้อย บนตัวกระจกของเขาเนี่ยก็จะมีกระจกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แปะทับไว้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้เรามองวันที่ได้ชัดเจนนั่นเองครับ ขอบเบเซลของเขาเนี่ยก็จะหมุนได้นะครับ ขอบเบเซลเนี่ยเขาเอาไว้หมุนเพื่อจับเวลา เวลาเราใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปดำน้ำนั่นเองครับ ด้านหลังของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเปลือย เพื่อโชว์การทำงานกลไกของเครื่องนั่นเองครับ เครื่องของเขาเนี่ยสามารถเก็บพลังงานได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ เรือนนี้ก็จะเป็นระบบ Automatic นะครับ ที่สามารถแฮกเข็มวินาทีได้เวลาเราตั้งเวลาครับ ก่อนที่เราจะตั้งวันที่และเวลา เราก็ต้องคลายเกลียวด้านข้างออกก่อนนะครับ ล็อกแรกคือการตั้งวันที่ครับ ส่วนล็อกที่สองคือการตั้งเวลาครับ วัสดุตัวเรือนและสายของเขาเนี่ยทำมาจากสแตนเลสสตีลนะครับ ความกว้างของตัวเรือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ สายจริงๆของเขาเนี่ยเป็นสายเหล็กนะครับ แต่ในปัจจุบันได้ทำการเปลี่ยนสายเหล็กออกและเอาสายยางมาใส่นั่นเองครับ ผมจะลองทาบกับข้อมือของผมให้ดูนะครับ เป็นไงครับ ความรู้สึกถ้าดูผิวเผินเนี่ย ก็เหมือนว่าผมกำลังใส่ Rolex Submariner อยู่เลยนะครับ เรือนนี้สามารถกันน้ำได้ถึง ร้อย เมตรเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ล้างมืออาบน้ำได้อย่างสบายๆเลยครับ สำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากสปอนเซอร์หรือสนใจรีวิวสินค้าอะไร สามารถติดต่อได้ทางลิงก์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ